วันนี้นะ บอกเลยว่ามันไม่ใช่วันที่เหมือนเขาสวรรค์ห้วยคอกหมูนะ วันนี้นะ คือวันตายของเจ้า
<laughs>
เสียงเดียวนะ ไอ้ห่าเอ็ดมินส่งท้าย กลัวเมียไปชะอำไง
อืม เนี่ยทั้งอาทิตย์เนี่ยผมฝึกพูดคำอะยอองอยอนอไม่ผมพูดไม่ได้คำว่ายอมเนี่ยมันพูดยากจังเลยอะ เดี๋ยวมาดูว่าขึ้นไปจะ รอดไหม เป็นไงบ้างครับ
ผมเลี้ยงไอ้เสืออยู่บ้านก็ดีๆแล้ว
ยากไหมครับ เทียบกับเขากระโจม
โอ้โห เขากระโจมนี่ easy easy อะ
จิบจิบเลยนะ
โอ้โห
ที่นี่แม่ง